ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นเหรียญเสมาหัวโตนะผมเนี่ยของหลวงปู่ทวดนะผมหลวงพ่อทองนะครับ เนี่ยแห่งวัดสำเภาเชยจังหวัดปัตตานีนะผม เนี่ยครับอันนี้ก็ รุ่นทองฉลองเจดีย์นะผม ออกปี52นะผม เนี่ยเป็นเนื้อทองขาวโบราณนะผมเนี่ยครับ เนี่ยไม่ใช่เนื้อปากก้านะผมเนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับ หลวงพ่อทวดนะผมเนี่ยเหยียบน้ำทะเลจืดนะผม เนี่ย ด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อทองนะผมเนี่ยวัดสำเภาเชยครับ เนี่ยพระครูศิลมงคลนะผมเนี่ย ทองนะผมเนี่ย จะต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้นะผมเนี่ยทุกองค์นะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย สวยๆเลยนะผมเนี่ยครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม เนี่ยครับ เนี่ยครับต่อโค้ดคมๆตรงนี้นะผมเนี่ยครับ ไฟสะท้อนหน่อยนะครับ เนี่ยโค้ดหมายเลขนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม เนี่ยหลวงพ่อทองนี่ท่านก็ เป็นพระเกจิสายใต้นะผมเป็นพระสุปฏิปันโนนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยวัตถุมงคลหลวงพ่อนี่ล้วนแต่ได้รับความนิยมเกือบทุกรุ่นนะผม เนี่ย อันนี้ก็เป็นเนื้อทองขาวโบราณนะผมเนี่ยปี52นะครับ รุ่นฉลองเจดีย์นะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงอยู่นะครับผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมตรงนี้ก็แบ่งปันที่290 บาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับนานๆทีเจอมีมาแบ่งปันนะผมเนี่ยหายากนะครับ เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงนะผมเนี่ยเป็นชุด กล่องเหรียญหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะผมเนี่ยจังหวัดพิจิตรนะผม นี่ออกที่วัดวังจิกนะผมเนี่ย อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรนะผม เนี่ยออกปี42นะผมเนี่ยเป็นหล่อย้อนยุคนะผม เนี่ยเป็นเนื้อสำริดนะผมเนี่ย สร้างสะพานเฉลิมพระเกียรตินะผม เนี่ย เนี่ยแกะพิมพ์มาจากหลวงพ่อเงินรุ่นแรกเลยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยผสมชนวนมวลสารเก่าโบราณนะผมเนี่ยของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะผม เนี่ยเททองหล่อโบราณนะผมเนี่ยเป็นย้อนยุคนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยสวยมากนะผมเนี่ยครับ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดอย่างนี้นะผมเนี่ยเป็นตาสัญลักษณ์ภปรด้วยนะผมเนี่ยครับ ช่างสภาเฉลิมพระเกียรตินะผม เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ นี่ครับเป็น นี่ครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์หล่อเหรียญหลวงพ่อเพชรนะผมนี่ครับ วัดท่าหลวงนะผม นี่ครับเป็นหล่อโบราณสวยๆเนื้อก็จะปานี้ถ้าเนื้อเปิดนี่ก็จะออกเป็นสำริดนะผม ด้านหลังก็เป็นตาสัญลักษณ์ภปรนะผม นี่ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ สักครู่นะผมกล้องจะมัวๆนะครับ นี่ครับจะต่อโค้ดหมายเลขนะผมนี่ครับ นี่ครับจะต่อโค้ดใต้ฐานนะผม นี่ครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมแล้วก็รันหมายเลข ข้างๆนะผม นี่ครับ รันหมายเลขข้างๆทุกองค์นะผมนี่ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับต่อโค้ดรันหมายเลขทุกองค์นะครับสะท้อนไฟหน่อยนะผม นี่ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ อีกองค์ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์นิยมนะผมเนี่ยแกะพิมพ์บล็อกมาจากรุ่นแรกนะผม นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะผมนี่ครับออกสำริดนะผม นี่ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผมอันนี้ก็ต่อโค้ดรันหมายเลขเหมือนกันนะผมนี่ครับ นี่ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นะครับกล้องเลนจะมัวหน่อยนะครับ นะครับ นี่ครับต่อโค้ดหมายเลขนะผมนี่ครับ ต่อโค้ดตรงกลางนี่นะผมหมายเลข3491นะผมนี่ครับแล้วก็ต่อ ที่กล้อง ออกมัวนะครับ นี่ครับตอก42แล้วก็วางบจนะผมตรงนี้นะผม นี่ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม นี่ครับ นี่ครับองค์นี้ก็แบ่งปันที่490 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงนะหลักพันเลยนะผมเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ย490 บาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ยคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นพระเหรียญมหายันนะผมเนี่ยมหามงคลนะผมของพ่อท่านคอยอโนโมนะผมเนี่ยแห่งวัด ภูเขาทองจังหวัดพัทลุงนะผมเนี่ยครับ หลวงพ่อนี่ก็ท่านก็เป็นสาย นี่ครับเขาอ้อนะผมเนี่ยตะกาศิลาไสเวทนะผมเนี่ยครับออกปี55นะผมเนี่ยเป็นเนื้อ อัมปาก้านะผมเนี่ยครับ สวยๆเลยนะผมเนี่ยปี55นะผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะผม เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ เป็นเนื้ออัมปาก้านะครับเป็นเหรียญ มหายันนะผมเนี่ยครับ ล้อมรอบด้วยมหายันนะครับสวยๆแล้วนะผมเนี่ยต่อโค้ดเฮงตรงนี้นะผม เนี่ยพ่อท่านคอยนะครับอโนโมนะผมเนี่ยแห่งวัดภูเขาทองจังหวัดพัทลุงนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยล้อมรอบด้วยยัน เนี่ยมหายันมหามงคลนะผมเนี่ยครับ องค์จริงสวยมากนะผมเนี่ยครับด้านหลังก็จะเป็น นี่ครับ ครับ เป็นหนุมานนะสิงห์นะผมเนี่ยครับล้อมรอบด้วยยันมหา เนี่ยครับยันมหายันนะผมมหามงคลมหาพิชัยสมบัติมหาสงครามนะผมนี่ครับ สวยมากนะครับองค์จริงนะผมเนี่ยครับ สายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงอยู่นะครับ อันนี้ผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม จะมีตอกเลขโค้ดตรงข้างนะผมเนี่ยผมลืมส่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม จะต่อโค้ดข้างเหรียญนะผม ครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม จะตัวเล็กนะครับไม่ค่อยเห็นนะผม จะมีต่อโค้ดข้างเหรียญนะผม เนี่ยลอง ส่องดูนะผมมองไม่เห็นนะครับจะตัวเล็กมากนะผม ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม นี่ครับเลขโค้ด1169นะผมนี่ครับ อันนี้ก็แบ่งปันที่290 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงพ่อท่านก็เป็นพระเกจิสายใต้ที่มีวิชาคมแก่งกล้านะผมเนี่ยสายเขาอ้อนะครับกตักศิลานะผม อีกรูปหนึ่งของเมืองไทยนะผม ที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยหลวงพ่อคอยวัดภูเขาทองนะผม เนี่ยจังหวัดพัทลุงนะครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่290 บาทพร้อมส่งนะผม ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเช่าหากันแพงอยู่นะครับผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับมีมาแบ่งปันนี่แล้วผมนานๆนะผมเนี่ยเป็นผ้าปิดตาสารพัดดีนะผม เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อ กระเบื้องหลังคาโบสถ์นะผมเนี่ย ปี38นะผมเนี่ยปลุกเสก3ไตรมาสนะผมเนี่ยของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่นะผมอันนี้ออกที่วัดบ้านคลองนะผมเนี่ยจังหวัดชลบุรีนะผม อันนี้ก็มี ผสมมวลสารนะครับศักดิ์สิทธิ์มากมายนะผมเนี่ย นี่ก็เป็นจีวรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยเป็นเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะผม เนี่ย จะมีเนี่ยครับฝัง เนี่ยโค้ดนะผมเนี่ยครับ ด้านหลังก็เป็นยันนะผม นี่ครับ วัดบ้านคลองนะผมเนี่ยครับอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะผม เนี่ยจะฝังตะกรุดนะผม เนี่ยนี่ติดจีวรหลวงปู่ทิมนะผมเนี่ยครับ เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผมเนี่ยมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายนะผมเนี่ย เป็นผงมวลสารบางขุนพรหม09นะผมแล้วก็ ผงหลวงปู่โต๊ะนะผมเนี่ยผงพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงนะวัดป่านะผมเนี่ย แล้วก็ผงว่าน108ผงเกสร108ผงธูป108นะผมเนี่ย และผงสกุล พระชำรุดแต่งหักสกุลลำพูนนะผมเนี่ยที่มาผสมเป็นมวลสารนะเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยมวลสารดีมากนะผมเนี่ยพิธีใหญ่นะผมเนี่ยเอาไปปลุกเสกที่วัดบวรอีก เนี่ยไตรมาสนึงนะผมเนี่ยพี่น้าคนในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันที่ เนี่ย290 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยได้มานานที่มาแบ่งปันนะครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับเนี่ยปิดตาสารพัดดีนะครับบ้านคลองจังหวัดชลบุรีนะผม เนี่ยหลวงปู่ทูลเป็นประธานพิธีปลุกเสกนะผม เนี่ย ข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม